สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอรีวิวทริปขับมอเตอร์ไซค์มาสปาหน้าที่ภูโคลนจังหวัดแม่ฮ่องสอน แน่นอนแหละครับ หลังจากที่เราออกทริปตากแดดหน้าดำกันมาเยอะ วันนี้ก็ขอมาฟื้นฟูผิวหน้ากันสักหน่อย ซึ่งภูโคลนนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งโคลนสุขภาพของเมืองไทย และเป็นแหล่งโคลนนะฮะ1 ใน 3 ของโลก ที่มีแร่ธาตุหลักเหมือนกันนะฮะรองจากทะเลสาบเดดซีจากประเทศอิสราเอล แล้วก็โคลนภูเขาไฟจากประเทศโรมาเนียกันเลยทีเดียวครับ มาถึงกันแล้วนะฮะ เราก็จัดแพ็กเกจพอกหน้าแล้วก็แช่เท้ากันเลยครับ ซึ่งค่าบริการก็ตกอยู่ที่คนละ 140 บาทเท่านั้น
บ่อโคลนจะอยู่ด้านหน้าค่ะ มันจะเป็นโคลนจากน้ำแร่ค่ะ เป็นโคลนธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวถ้าจะชมเดี๋ยวไปชมด้านหน้าได้นะคะ
โดยโคลนที่ทาอยู่บนใบหน้าของพวกเรานะฮะก็เป็นโคลนเดือดบริสุทธิ์สีดำซึ่งมาจากสายน้ำแร่ใต้ดินนะฮะที่สะอาดนะฮะแล้วก็ไม่มีกลิ่นของกำมะถันว่ากันว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็มีประโยชน์ต่อผิวหนังนะฮะแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตของเรา
เสร็จแล้วค่ะ รอให้แห้ง15 นาทีมาล้างออกได้เลย
ครับ
มีแช่เท้าไหมคะ
แช่ด้วยค่ะ
ไปกันต่อฮะแช่เท้าพอกหน้าเสร็จแล้วเราก็ไปแช่เท้ากันต่อครับ
ร้อนร้อนร้อน
อะไรฮะสุรจักรลาวาน
จ๋า
เดี๋ยวจะหล่อให้ดู
เดี๋ยวจะสวยให้ดู
ว่าไงวรากร
สนุกชอบ
ต่อไปฮะกิจกรรมแช่เท้านะฮะแช่เท้าในการแช่เท้านะฮะความรู้สึกแรกก็จะร้อนๆหน่อยเทคนิคก็คือแช่เท้าลงไปเลยครับแล้วอยู่นิ่งๆร่างกายของเราจะปรับตัวเองนะครับให้รู้สึกอุ่นๆเชื่อกันว่านะฮะเมื่อแช่เท้าก็ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของฝ่าเท้าของเรานะฮะดียิ่งขึ้นซึ่งในส่วนนี้นะฮะใช้เวลาประมาณ15นาทีจากนั้นเราก็กลับไปล้างโคลนออกครับมาดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะได้ประมาณนี้ฮะสัมผัสได้ถึงผิวที่นุ่มชุ่มชื่นกลับมาอีกครั้งซึ่งภาพรวมของที่นี่นะฮะก็ถือว่าสนุกสนานและก็ผ่อนคลายดีครับพบกันใหม่คลิปถัดไปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ